อืม คุณนิว เอ่อ พอดีว่า เดี๋ยวจะได้มอบให้น้อง เออกลุ่ม เอฟ ซี พลังเงียบ มีร่วม ลงทานวันนี้ด้วยนะคะจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ วันนี้น้องต้นข้าว มาทำบุญลงทานนะคะ เดินไปไหมพี่ ฮะ
เดี๋ยวมาวัดถวายตรงนี้ ตรงหน้าเด็กเนี่ย
ไม่ก็อันนี้เขาเดินไปไหนกัน
ถ้าพวกเราฟังเงียบ
แล้วลงสมบูรณ์ฝากถ่ายคลิปให้ด้วยนะ
นั่งเป็นแถวแม็ก อ๋อเป็นกลุ่มใช่ไหม เราหันหลัง
เอาตรงนี้ตรงไหนดี
ข้างหน้าข้างหน้าเด็ก
ดูที่ขาดใคร ใครยังไม่มายกมือ
เนี่ยย่ามาละ
ใครไม่มายกมือ
ย่า
ไม่ต้องมองข้างหลัง
เดี๋ยว
อังเปา
เอ่อ เงินเงินทุนวันนี้ได้ที่ร่วมเลี้ยงได้หมื่นสองใช่ไหม
ลีโอ เอามือลง
เดี๋ยวให้ให้น้องไปถ่ายข้างหน้าเด็กหน่อย
เดี๋ยวจะให้ย่าให้ตรงไหนดี
ว่ายายนี่ด้วยยามีแจกของให้เด็ก
รับเงิน
ใช่ใช่
ด้วย
เออ
ใช่ก็ร่วมร่วมแล้วแต่ย่าจะจัดการเนาะอันนี้เราให้ตรงไหนดีอ่ะ
อ้าวไฟดับอ่ะ ไฟไหนที่โรงเรียนน่ะ
เดี๋ยวถามคุณนิวก่อนดีกว่า เออวันนี้กลุ่ม เอฟ ซี พลังเงียบ ร่วมสมทบสมทบทุนเลี้ยงอาหารเด็ก ในกลุ่มออกคนกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะคนละร้อยคนละนิดคนละหน่อยได้จำนวนเงินหมื่น หมื่นสองพันบาทค่ะร่วมร่วมเลี้ยงเด็กวันนี้นะคะร่วมกันทำบุญค่ะ น้องมาแล้วนะคะน้องอยู่บนรถค่ะ เดี๋ยวเราจะมอบเงินให้กับย่านีนะคะ <laughs> อันนี้ เอฟ ซี มารอนะคะ เอฟ ซี มารอน้อง
ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อกันเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบริการด <laughs> ให้ให้เลยก็ได้มั้งเฮ้ยย่าให้ตอนนี้ก็ได้มั้งไม่ หนูว่าไงสวัสดีค่ะเออ
ทีมงานด้วยทีมงานด้วย
เออลุงสมบูรณ์ฝากถ่ายรูปหน่อย ฝากฝากถ่ายรูปหน่อย เออปู่เทพฝากถ่ายรูปหน่อยค่ะ
FC พลังเงียบเขาร่วม
ฝากฝากถ่ายรูป
ย่าย่ามาตรงนี้ย่ามาตรงนี้
เข้ากล้องเลยเข้ากล้องเลยประจวบเอาประจวบเข้าเลยประจวบมาไกล
ไม่รู้ไม่รู้อยู่มุมไหน
ใครใครจะพูด
ไหนกดตรงไหนอะกดตรงไหนเนี่ย ตัวไหนกล้องตัวไหนกล้อง
ตรงนี้ตรงนี้ฮะถือไมค์นะครับ
เออ
อ่ะพูดนิดนึงว่ามาจากไหนอะไรยังไงว่าไปเลย
กดตรงไหนกดตรงไหน แม่ Pok กดตรงไหน
ไม่กล้องของพี่อ่ะ
อ่ะกล้องกล้องตรงนี้กล้องมาตรงนี้เอาเอาเอา
นี่มองกล้องนู้น
กล้องนี้ก็ได้ที่ไลฟ์อยู่เปล่า อ่ะช่วยช่วยช่วยครับช่วยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะคุณพี่มาเลยคุณพี่มาเลยคุณพี่มาเลย
ร่วมสมทบทุน
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับรถสิบล้อผ่านแป๊บนึงฮะระวังฮะระวังครับ
ร่วมร่วมกับคุณย่าคุณย่าลีนะคะจำนวน
กล้องกล้องผมเต็ม
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อ่ะฝากถ่าย
เปิดเปิดเลย
ค่ะขออนุโมทนาบุญนะคะ
เดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวส่งในกลุ่มเดี๋ยวส่งในกลุ่มได้เลย
ค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆทุกๆท่านนะคะ
เอาเดี๋ยวเอาไมค์ให้ย่าย่าก็บอกว่าเดี๋ยวย่าจะมอบมอบทำบุญต่อให้หลวงพ่อเลย
อาญาพูดเลยครับ
นี่คุณ
ไปให้เด็กกำพร้าเออ
โอ้สาธุค่ะย่า
โอเคครับโอเคครับ
ขนลุกเลยค่ะย่า ค่ะค่ะโอเคค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ประจวบประจวบ
นะ ได้อยู่นะ
วันนี้ณเดชน์มาถ่ายรูปมา
ย่าย่าขอถ่ายรูปหน่อยมาจากประจวบ
ไหน
ไลฟ์สดด้วยครับขอบคุณมาก
ค่ะ
อ๋อณเดชน์ตกใจหันไปมองอ่ะอันอันเมื่อกี้ของใครถ่ายนะ
เอา ถ่ายได้ไหมถ่ายให้หน่อยได้ไหม
เมื่อกี้กล้องใครถ่ายนะ
อันนี้ของหนูเดี๋ยวหนูส่งเข้าในกลุ่ม
โอเคจ้าเออจำชื่อไม่ได้เลยเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอ๊อีกหนึ่งหนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวฝากส่งในกลุ่มด้วยนะ
เดี๋ยวหนูส่งเข้าในกลุ่มให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคค่ะค่ะ
พลังเงียบส่วนพืชขอรูปหนึ่งย่า
<laughs> โอ้สวัสดีครับ
เอามาพอดีมาพอดี
อันนี้อันนี้ตีรถมาจากพิษณุโลกเลยเนี่ย โอเค ไป เข้าห้องน้ำ
กล้องผมเสียพอดีเลยเต็มเต็ม
นะ บรรยากาศที่วัดนะคะ เดี๋ยวพี่พี่พี่ เดี๋ยวเขาจะส่งลงในกลุ่มรูปเมื่อกี้นะ เออเด็กๆมารอแล้วนะคะวันนี้ร่วมบุญกันนะคะ
เก๋ปะ เร็ว กลับกลับอยู่หน้าหม้อขนมจีนไป ไม่ไม่มีลูกค้า
น้องมาถึงแล้วนะคะ ซีมารอน้อง วันนี้เรามาร่วมบุญแจกโรงทานกันนะคะ เอออยู่อยู่ประจวบช่วงไหนนะคะ
นี่น้องก็อยู่คอนวานเต็มเลย
กุยบุรี
คอนวานใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีงานที่ประจวบเดี๋ยวเรา
ได้ครับ
เรานัดกันล่วงหน้าเลยพ่อพ่อแม่แม่
ที่พักมีพร้อมเลย
พ่อพ่อแม่แม่ลางานเจอกันประจวบเลย
ได้ ก็เปล่า
อ๋อ
ให้สี่ร้อยไหม สี่ร้อย
หลวงพ่อมาแล้วนะคะน้องน้องอยู่ในรถนะคะตอนนี้น้องอยู่ในรถจ้ะ
ก็มีตัวเดียว
ข้างหน้าสวยกว่าข้างหลัง
ผมผมก็ผมก็ยังไม่ได้
ทำไม บอกคุณนิวดิบอกให้พาต้นข้าวมาหาหลวงพ่อต้องให้หลวงพ่อเดินมาหา
แล้วผมก็มามอบ
ต้องพาต้นข้าวลงมา อะไรเนี่ยอยู่แต่บนรถตู้เนี่ยไม่ใช่ บอกย่าก็บอกแล้วเมื่อกี้
มาเลี้ยงอาหารกันเมื่อ
เดี๋ยวก็
เขากลัวเขากลัวคนกรู
ดราม่าเกิดอีก ไม่กูมีแค่เนี้ยต้องรีบตอนนี้เลย ต้องรีบตอนนี้แล้วเดี๋ยวพอนั่นแล้วมัน คนเลยไง คนเลี้ยงว่า
น้องมาแล้วนะครับ น้องอยู่ในรถนะครับสวัสดีจ้า โอ้ยังแต่งตัวสวัสดีค่ะ โอ้มาถึงได้พักหนึ่ง
แขกไปดิ
อ๋อน้องแต่งหน้าห้าที
แขกที่มาอยู่นะไอ้ที่
พี่มาเขาถือถุงอ๋อ
ที่จอดรถอะ
อันนี้อะไรอ่ะ พี่จะ ของเนาะ ป้า
อ่ามอไซค์เขาจอดช่องนี้ได้เลยนะโยมนะ เข้าไปข้างในได้เลยมอไซค์จอดข้างในเลย นะ
วันนี้เรามาร่วมบุญกันนะคะ ตอนนี้ดูรถตู้น้องไปก่อนนะคะ